มาแล้วมาแล้ว
อืม
มาฮอดแล้วบ่ปู่
มาแล้ว
อืม
ปูคือบ่เห็นคำหนวดเนาะมื้อนี้เนาะ
ปูบังคับดอก
ปูโกนหนวดแล้วบ่ครับ
บ่ ปูช่วงเป็นกีฬา
อืม
ทุเทียปูคือจังมาปุ๊บคือปูคือสิรูปหนวดให้โซ่พี่น้องเบิ่งโลดเนาะเนาะสุเทียเนาะ แสดงว่าหนวดบ่ยาวตัวปูหนวดนี่ แสดงว่าตัดออกแน่เลยนี่เนาะปูเนาะ
ปูตัดปูบ่ทันได้ตัดออกดอก
จีโอ้ยลูกหลานก็บ่ฮู้เนาะปูว่าท่านได้ตัดออกเด้อหนวดก็ได้
มื้อนี้ขอปูสามตัวอีกเด้อปูเด้อ
ปู ปูไปกองสลากมาไปเนาะไปซองเบิ่งผู้พุ่มอยู่ทางกองสลากไปเพิ่น
ไปมาแล้ว
เพิ่นคุยเพิ่นตกลงกันได้และบ่เพิ่นสิให้ออกตัวใดงวดวันที่สิบหกตุลาคมสิฮอดนี่ปู่เพิ่นคุยกันแล้วไป
ปูไปแล้วแล้ว
เอาก็แสดงว่าปู่ได้มาแล้วตัวสั่น
แม่นปูได้มาแล้ว
อืมบาดนี้สามตัวบ่ปู่งวดนี้
สามตัวกับสองตัว
โอ้
โอ้คือคักแต่เนาะบาดนี้
งวดวังหันงวดวังหันปู่ได้มาสองตัวที่ปู่ สามตัว เพิ่นเอาไปทางใดบุนี่ งวดนี้ปู่ เอามานำเด้อสามตัวเด้อเอาให้ตรงๆเด้อปู่ ปู่สิเขียนรถบ่ปู่
บ่ได้เสียรถ
ให้ปูคือเขียนเร็วเถอะเนาะบ่ท่าน เว้ากันบ่ท่านรู้เรื่องนี้แหมปู ปูมาผู้เดียวบ่ปู
ปูมาผู้เดียว
บ่มีบริวารมานำแม่นบ่
เฝ้าอยู่ธรรมดา
บ่ สนมสนมก็ว่ามานำบ่ปู
เออ
จำศีลเด้ปู่จำศีล
ปูมาจังไดเนาะนางหนังหยังมาเนาะปูนี่เนาะ
ปูเอา
เหาะเอา
อือ
ปูใดเนาะมานี่เนาะ
ปูขาว
ปูขาวเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี
มาจะใสค่ะปู
ประเทศลาว
ปูขาวฝั่งลาวบ่ครับ
ปูขาวประเทศลาวครับ
อื่นเล่าเป็นประมาณนั้นปู
อืม
จากเล่า เอฟซีของมือคือประเทศลาว
ปู่ขาวประเทศลาว ปู่เอ่อหูจักเลขไทยบ่เนาะมาแต่ประเทศลาวนี่เนาะ
รู้จัก
โอ้ปู่หูจักอยู่เลขไทยก็ได้
อืมรู้จัก
ผมจักจังได
พี่น้อง
อืม
ปูไปฮอดกองสลากประเทศไทยมาเนาะ
นี่
อืมอ่า
สามงวดติดแล้วเนาะค่ะ
แม่นครับสามงวดติดเดี๋ยวดิ
แต่ปูได้มาแต่สองตัว
โอ้ถืออาวุธคุณนะ
ครับ
อาวุธผู้
ปู
วันนี้อยากให้ปูถือสามตัวมาให้เนาะค่ะ
กระดานนิสัย
ปูว่าเพิ่นเอามาสามตัวทั้งสามตัวทั้งสองตัวว่าซั่น
อ่ะกระดาน กระดานไป
เด้อปูบัดนี้เขียนตัวใหญ่ๆงามๆเด้อปูเด้อ ปูเอาสีแดงหรือสีน้ำเงินเนาะปู
สีแดง
สีแดงมันจังขังเนาะ
ปูเขียนตัวใหญ่ๆเด้อปูเด้อลูกหลานตาบ่ดี
ตัวใหญ่ๆให้ลูกหลานเบิ่ง
แม่นหยังเนาะบาดนี้คือคือลูกกอกเสียเนาะบาดนี้
แปด ห้าศูนย์
ตัวเก่า
มาตัวเก่าอีกแล้วปู
แน่
แปดห้าศูนย์บ่ปู ห้อยปูบ่แสดงว่าเหยียบไว้ตั้งแต่งวดก่อนผู้ตัวนี่ปู
แปดห้าศูนย์นะครับ
อืมบาทนี่
ครับแปดยังล่ะ
แปดห้า
ห้า
โอ้ปูเอาเลขตัวเก่างวดงวดที่แล้วนะปูเหยียบไว้คักอีหลีตัวนี้ไหม
แปดห้า นะครับ
อืมของเงินผู้อินดังแปดหาหนึ่งโอ้
อืม
เอาซื้อรถ
อืมปูบอกแล้ว
อืม
ซื้อรถที่ปู
เอาซื้อรถอาจารย์ค่ะ
อืม
แม่นคักระบบปู
แม่นคักแล้ว
อืมแม่นปูเหยียบไปเบิ่งดู อืม เหยียบไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งดู
โอ้ปูเจ็บเอว
เออ อืม โอ้ยเหยียบไปคักอีก
เหยียบสองขาเลยดิบาท
แปดห้าบาทนี้
โอ้งวดนี้เหยียบคักพี่น้องเอ้ย
อืม
เหยียบแน่นก็สุเทีย
อืม
แต่ว่าเลขตัวเก่าเนี่ย บ่แม่น
อืม
โอ้เพิ่นงวดน้องหันแปดศูนย์ห้าเนาะ
อืม
งวดนี้มา
ปูมั่นใจตัวใดบอกลูกหลานแน่
แปดห้าศูนย์
โอ้
ตัวนี้
มั่นใจแปด
แปดห้า
มั่นใจแปด
แปดห้าศูนย์ผมมันใจตัวนี้ละ
โอ้
แปดห้าศูนย์
แปดห้าปูมั่นใจ
สาธุสาธุ
มั่นใจแปดห้าศูนย์ เลขตัวเก้าก็มีตรงนี้เลขห้าศูนย์นี่กลับมาอีก มาแน่เลยเนาะ
ศูนย์ยังมาอยู่บ่ปู
มาอยู่
อืม
ศูนย์บ่ไปใส่ตัวนี่นะ
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์บ่ไปใส่ว่าซั่น
เพิ่นตกลงกันได้แล้วมันบ่ปูพุ่มทั้งกองสลากก็ได้ตัวนี้ละว่าซั่นบ่
แม่น ไอ้ตัวนี้ละ
อืม
อืม ตัวเก้า
ปูมาไม่ได้
ให้ลูกให้หลานโชคมันอีกเด้อปู่เด้อ
เอามานี่ ปู่มั่นใจหลายบ่น้อนี่
มันหลาย
เต็มร้อยบ่ปู่เต็มร้อยบ่
เต็มร้อย
โอ้ยมา
สองตัวไม่ยังกันปู่นั่น
เกิด ห้า
แปดห้า สองตัวแปดห้าอืม
โอ้
อืมเอาแต่บาทนี่เลขตัวเก่า
ปูเอาเลขตัวเก่ามาให้บัดนี่แสดงว่ากองสลากนี่บ่หมุนตัวนี่เนาะปูเนาะ
ปูว่ามันจังจะบ่อัน
ปู่สิเหยียบไว้สิ
เขาเขาคุยกันว่าเขาสิให้มันออกใกล้ๆตัวเก่าบ่ปู่
แมน
อืม ไม่ออกตัวเก่า
ได้ยินข่าวว่าพระเจ้าสัญจรสัญจรแท้บ่น้องวดนี้เนาะ แปดห้าศูนย์สองตัวแปดห้า ครับ
มันปู่สิกลับไปลูก
ขังไว้ดีๆเด้อปู่เด้อขังไว้ดีๆเด้อ
มีหวังไม่ดอก
อย่าให้เพิ่นมาลอยหลังเฮาเด้อปู่ จังใดก็อย่าลืมไป ซ่อมอีกเด้อปู่เด้อช่วงสักกลางๆงวดนะ
ปู่สรุปให้ลูกให้หลานรู้บานนี่ตัวใดเน้นๆ
ตัวนี้
อ่านให้พร้อมลูกหลาน
ปึกเถอะด้วยปู
แปด ห้าศูนย์แล้วก็ แปดห้า
แปดห้าศูนย์
ครับ
แปดห้าศู
ศูนย์แปดห้า
นย์
แล้วก็แปดห้า
ครับ
ผมไปได้บัน
ปูสิไประบบปู
เป็น
ไม่กันเท่าอยู่ใส่นอปูลืมไม่กันเท่าบ่นอมือนี่
อยู่ในถ้ำกูก็จะเอามา
โอ้อยู่ในถ้ำแล้ว
อืมบ่ได้เอามา
บ่ได้เอามา
ไปเด้อบัน
อาสาธุ
สาธุสาธุ
เอานิมนต์ปูนิมนต์ เอาพี่น้อง เอฟ ซี กับตัวเลขนี่เด้อ
นะครับแอดกาให้เบิ่งชัดๆอีกรอบนึงครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขของน้องเบสนาคน้อยครับผม กะสามงวดติดแล้วครับงวดนี้มาลุ้นกันครับผม สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับน้องเบสให้มาแปดห้าศูนย์ครับผมสองตัวกับแปดห้าครับผม ครับเห็นตัวเลขแปดห้าแล้วคิดถึงไผบ่ครับ <laughs> จำได้บ่ครับว่าเลขแปดห้าห้าแปด ไผให้มาก่อนหน้านี้อาจารย์ใดให้มานะครับ เอฟ ซี พ่อสิจำได้บ่ครับผมลองคอมเมนต์มาลองมาดูครับตรงกับไผสำหรับเลขแปดห้าห้าแปดครับผม เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม มาลุ้นกันว่าน้องเบสสิเขาซิ่งวัดติดบอนะครับน้องเบสนาคน้อยครับผมเพิ่นส่งปู่ขาว นะครับน้องเบสนี่สีส่งแต่ปู่ขาวเป็นเป็นหลักครับผม อ่ะโอเคกับชัดเจนแล้วครับผม อ่าเดี๋ยวจังได้คลิปนี้แอดกะฝากไว้แค่นี้ครับผม เนาะเดี๋ยวพบพอกันไหมคลิปหน้าครับ นะครับแอดกับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม มีโชคไม่ใช่กัน ทั่วทั่วหน้าครับผม นะครับเมื่อวานจะเป็นแนวทางของปู เวสสุวรรณโนครับผมปูอือลือนะครับแล้วก็ปูฤาษีอินดำรวมทั้งปู่ขาวที่มาประทับร่างหนักหน่อยครับผม อย่างไรกับวันที่สิบหกตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับกะเฮงๆรวยๆปังๆกันสุขสุขคนครับผม จังไรก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม ครับ เอาแอดฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ